นั่นนะ โอ้ โหลมวันนี้ลมครับถ้าไม่มีลมนี่ตายเลยครับอาจารย์โอ ช่างไม่ว่างด้วย เดี๋ยวดูท่านเอียวได้อะไรครับ โอ้ ต้มไก่ ยะ แน่นอนว่ะ โอ้ต้มไก่ เจอเลย <laughs> เฮ้ย
ได้
นี่ตื้อตัวอาจารย์โอเพิ่มเนอะ
อ่า
นี่มาชั่วโมงนี้ มาชั่วโมง มาเสอะ
อืม
เจ เฮีย กระเดา
อ่า
หน่วย เจ นี่มาชั่วโมง นี่มาเสอะ
อ่า
อาเดล เดานะ
อ่า อ่า อ่า
ติเพอะนู่นมัดเฮ้ยเมียนเฮ้ย เนี่ยเจ เดี๋ยวเนี่ยผมจะซื้อน้ำมาทีละ3แพ็คนะครับ ไว้แช่ให้นี่ นี่ เจ มาชั่วโมงมุย1 ชั่วโมง1 ขวด ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่าครับโอเค โอเค นี่โอ้ย โอ้ข้าว โอ้เดียวแน่นอน นี่จะไง นี่ เจเลย ฮะเจเลย โอ้
อ่าได้
โอ้กระเดาหมดตึกเลย บังฟุ้งเจ
ได้ได้ได้
โอ้นี่โอ้นี่เขามีเหนะนี่ เหไว้หน้าไตรจ้ะหน้าไตร
อ่า
ตรงนี้ โอ้นี่เนี่ย
เออ
โอ้นี่เขาวานปลาด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่ธรรมดานะครับนี่ ปลาเอียว โอ้นี่ นี่บ่ เฮ้ แน่นอนเลยวะ ท่านเอียวแน่นอนจริงๆเลย ไม่ธรรมดา งานเขาสบายครับเขาทำแป๊บๆเขาก็พัก แต่เดี๋ยวก็ต้องไปเสิร์ฟน้ำครับ เสิร์ฟน้ำให้จานโอ นี่จีเน่ มุย จีเน่ มุยจีเน่มุย กระเดา เออ เนี่ย กระเดาวัว เนี่ย เสรจือเจ โอ้ นี่ เอา เดี๋ยวเรา เอาไป เอาถุงเก็บไว้ นะ มือนาฬิกาฉัน นี่ มานโมงเฮ้ย เจเฮ้ย โอ้ เฮาโม โอ้ เฮาโม อ๋อ เขากลัวนกครับ โอ้ อีกา กา กา เจ๊ โอ้ เยอะครับ อีกาเยอะ เขาไม่ไป โอเค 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 สวัสดีครับซั่น เอา บายบายซั่น บายบายเจ๊ บายบายซั่น บายบาย เออ